สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาติดตามโครงการใหม่ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งเป็นทางหลวง เลี่ยงเมืองนะครับ คือวงแหวนรอบที่3นะครับ ซึ่งถ่ายทำอยู่ขณะนี้ก็คือเริ่มต้นจาก แยกถนน212นะครับ บางทรายใหญ่ จะไปที่โรงเรียนจุฬาภรณ์ จุดหมายปลายทางทางเส้นนี้ก็คือ สี่แยกบ้านโพนทรายนะครับ ที่จะเชื่อมกับแยก ทางหลวงหมายเลข12นะครับ ซึ่งเป็นวงแหวนรอบที่3นะครับ แต่เรามาติดตามความคืบหน้า อีก ที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้ก็คือเดือนกันยายน2564นะครับ ซึ่งทาง วงแหวนรอบนอกรอบที่3นี่ครับ อาจจะเชื่อมต่อกับ ทาง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ที่มุกดาหารนะครับ เราไปดูว่า สภาพเดิมๆของทางเส้นนี้เป็นยังไงนะครับ เส้นทางเส้นนี้จะผ่านโรงงาน น้ำตาลนะครับซึ่งเป็นอุตสาหกรรม ประจำจังหวัดของจังหวัดมุกดาหารเราครับ เราติดตามชมได้เลยนะครับซึ่ง แอดมินเคยเสนอมาแล้วนะครับตั้งแต่ อีกส่วนหนึ่งหรือซีกหนึ่งคือตั้ง ทางที่มาจากอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดที่บ้านโพนทราย ถนนหมายเลข12นะครับ แต่ช่วงนั้น การก่อสร้างก็ยังไม่มีโครงการนะครับแต่เห็น เขา วางหมุด หลักขาวแดงไว้แล้วนะครับ คือมีการเวนคืนที่ดินเรียบร้อยแล้ว แต่เรามาติดตามซีกอีกซีกหนึ่งนะครับคือท่าน อีกซีกหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือ ของตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถ้าเป็นการก่อสร้างจาก2เลนเป็น4เลนก็จะเป็น ทางเส้นที่เรา วิ่งรถอยู่ขณะนี้นะครับเพราะว่าเส้นนี้ก็จะไป ทะลุออกที่แยก บ้านโพนทรายนะครับ เรามาถึงตรงนี้แล้วก็จะเป็น โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับอยู่ซ้ายมือ เส้นทางเส้นนี้นะครับ จะเป็นทางเลี่ยงเมืองหรือวงแหวนรอบนอกไปในตัวนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเข้าในตัวเมืองจังหวัด มุกดาหารนะครับ เพราะว่ามันมีทางบายพาส อยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ถือว่าเป็นชั้นที่ 3นะครับ เอาเราติดตามมาขณะนี้ก็มาถึงจุด เลี้ยวไปที่โรงเรียนจุฬาภรณ์ ซึ่งข้อมูลว่าจะมีการก่อสร้างถึงที่ตัวโรงเรียนนะครับ ที่เรามาวันนี้ก็เพื่อหาหลักหมุดขาวแดงนะครับ ตามโครงการก่อสร้าง ขณะนี้เราก็มาถึงตัวโรงเรียนจุฬาภรณราชวิไลมุกดาหารแล้วนะครับ แสดงว่าโครงการนี้เขามีโครงการแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ผู้รับจ้างนะครับ ระยะทางที่เรา มาจากตรงแยกถนน212นะครับมาถึงตรงนี้ หน้าโรงเรียนจุฬาภรณ์ก็ ประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ เราจะไม่ไปตรงนะครับคือ สิ้นสุดก็คือ สี่แยกบ้านโพนทรายแล้วก็ต่อไปอีกจนถึงกระทั่ง ที่แยกบ้านคำมาหวนนะครับคือสิ้นสุดโครงการ สรุปง่ายๆก็จะเป็นครึ่งวงกลมพอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็พาทุกท่านมาสำรวจโครงการใหม่ที่มุกดาหารนะครับ เป็นทางบายพาสหรือวงแหวนรอบนอกชั้นที่3นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมนะครับ มีความคืบหน้าอย่างไรนะครับเกี่ยวกับโครงการที่เรา ติดตามมาขณะนี้ แอดมินก็จะ ลงให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ